เด็กตาดำดำกอดวุฒิม.3จบกศน
โอ้ย
ภาพจำคือหน้าแม
คันสิมัก อุ๋ง่อิงคักปานนั่นบ่มา
พ่อ กับน้อง
สิพาไปหาบอสโจ มา ไป สิพาไปสมัคร ไปออดิชั่น กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงพาไปหาบอสโจเบิ่งกันนะ เสียงซ้ำนี่ก็ยังอยากไปออดิชั่นนะมันบอสโจอยู่ คิดว่าสิผ่านบ่รอบแรก
ผ่าน
ผ่าน นี่ ก่อนสิไปออดิชั่นนำบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่พอสิพามาเบิ่งนี่ก่อนนี่ บ่เคยจักกันบ่นี่นี่มันเป็นโพงเห็นบ่นี่แต่ก่อนนี่มันเป็นต้นไม้ ที่อุดมสมบูรณ์เห็นบ่นี่ ต้นตะแบง ต้นตะแบก ต้นไม้ใหญ่นี่ ถ้าเปรียบเสมือนเนี่ยเป็นหยังพอจังพามาเบิง เปรียบเสมือนมันบ่ สมมุติว่านี่คือวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง คันโตมีชื่อเสียงคันโตดังคันโตไปออดิชั่นผ่าน อยู่นำบอสโจ อย่าสิเป็นคนแบบว่า เนี่ย เขาเอิ้นมาอาศัยอยู่อาศัยกินนี่อาศัยอยู่อาศัยกินน้ำต้นไม้ต้นไม้คือวงสาวน้อย
ย่อย
บัดที่นี่คนสมัยก่อนสมัยเก่านี่ เวลาเขาสิอยากได้ประโยชน์จากต้นไม้นี่ เขาก็สิมาเจาะเด้ เจาะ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 บัดที่นี่ก็สิเอาไฟเอาหยังมาสุมใส่นี่สุมสุมสุมใส่บัดที่นี่ สุมใส่ให้ยางต้นย่างยางต้นไม้ยางต้นตะแบงนี่ ให้ยางมันออก บัดที่นี่คนโบราณเขาก็สิเอายางอ่ะนะไปเฮ็ดเป็น เชื้อเพลิงเชื้อไฟเป็นตะกอกตะเกียง แต่ว่าอย่าลืมเด้อว่าต้นไม้นี่ให้คุณประโยชน์ คันเฮาสิมาสูบมาเอาอย่างเดียวนี่ต้นไม้ก็สิบ่เหลือบ่หลอหยังหรอกก็สิสักมื้อหนึ่งก็สิล้มลง เปรียบเสมือนอย่างนั้นบ่สิพออยากสื่อสารนี่ก็คือว่า คันโตไปอยู่นำวงสาวน้อยเอาสมมุติว่าบอสโจแล้วเบิ่งแล้วว่าเสียงดีผ่าน คันไปอยู่แล้วว่าที่นี่ คันโตบ่รักษาวงไว้บ่รักษาผู้ให้ บุญคุณเฮาไว้ เฮาสิอยู่ได้บ่อยู่บ่ได้เด้ จังต้นไม้นี่ บ่แม่นไปอยู่นำวงผู้ลางคนก็ อิจฉาริษยากัน เห็นผู้เก่าผู้ใหม่มาเห็นอันนั้นอันนี้มาคือจังอุ๋งอิ๋งมาน่ะ อุ๋งอิ๋งมานี่เขาพยายามซอย พ่อใหญ่โจซอยบอสโจ แต่ว่ามันก็ยังมีคนแบบยังไม่อิจฉาริษยาอยู่เด้ เปรียบเสมือนนี่แหละเนี่ยเขามาสูบกินนี่เขามาเอามาหวังพึ่งประโยชน์อย่างเดียวนี่เห็นบ่นี่มาเบิ่งนี่ นี่เห็นบ่อีหล่ะ เนี่ย กิน จนตันเอาประโยชน์ จากต้นไม้น่ะเอาประโยชน์จากวงไปแล้วว่าที่นี่ จนต้นบ่เหลือนี่เห็นบ่ นี่คือร่องรอยของแผล แห่งความเจ็บปวดแผลแห่งความ ที่มันเว้าให้ผู้ใดฟังบ่ได้ โตเสียงมันบ่ดีซ้ำใหญ่อุ๋งอิ๋งหรอก บ่ต้องไปคิดอยากสิไปดอก อันนี้พอสิมาเว้าให้ฟังซื่อ เข้าใจบ่
ใช่พ่อ
เฮาเฮ็ดงานอิหยังก็แล้วแต่เฮาบ่จำเป็นว่าเฮาต้องไป อันนั้นดอก เฮาฮู้ว่าเฮาเสียงบ่ดีเฮาก็ไปเดินสายใหม่ก็ได้ไปเป็นคอนวอยก็ได้ไปเป็นคนเก็บขวดก็ได้ แต่ว่าสิ่งสำคัญน่ะ เฮาไปอยู่ในองค์กรของเขาแล้วเปรียบเสมือนต้นไม้นี่เฮาไปอาศัยอยู่น้ำห่มห่มโพห่มไม้ห่มให้มันซุ่มเย็นนั่นน่ะ เฮาอาศัยอยู่ในชายคาเขาแล้ว เฮาก็ต้องซอยกันบำรุงซอยกันรักษา บ่แม่นว่าสิมาสูบสีดเอานี่เห็นบ่นี่ คนสมัยแตะกอนน่ะเขาเอิ้นมาเอาขี้ยงขี้ย่างนี่เขาเอิ้นว่ามาเอาขี้ย่าง มาเอาไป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 มื้อนึงก็สิบ่เหลือบ่หลอหยัง เข้าใจบ่ลูก
ใช่พ่อ
บ่ต้อง อยากไปเป็นนักร้องดอกคันเสียงเฮาบ่ได้ไปเป็นอิหยังก็ได้ ไปสมัครเป็นแม่บ้าน ให้บอสโจก็ได้
จ้า
เอาบ่
เอา
ไป โอ้ย มาพอสิพาเมียบัดนี้นี่ไปโอ้ยอยากจะเป็นนักร้องอยากจะไปหาใหญ่องค์อิง